มันมีทากาจิ
ว่าจะ
เปอร์
ว่าจะ
ไวเปอร์ใช้ F แหละเอา F สอง เฮ้ยเอาเอาเลยไวเปอร์เลยไวเปอร์คอขาว ตายนะ เดี๋ยวต่อได้ มันเอาไฟแพ้มา อ๋อ รัดรัดให้ดู
เอา
ไวเปอร์ เอาไปบีไวเปอร์จ่ายเลย โอ้จ่ายเลย จับ นี่ไวเปอร์ชาร์จ มาเบียด
ไม่เจ็บแล้วเดี๋ยว
อ่ะตอน ตอนนั้นรอบรอบรอบคณะคณะ เดี๋ยวเราไปเลย หมดละ ตายละจะตาย
เออ
ไม่อยากปั๊มไม่มียา
เฮ้ย เพื่อเสียบกูได้อีก
เอา
เดี๋ยวข่าวไว้เดี๋ยวข่าวไว้
สวย
เอาละ
เอาโอ้โห
ไม่หกเลยอะ
ไม่มีเนี่ยเจอคนในยักษ์เล็กเนี่ยมามั้ง โอ้เยอะ
เอา
ไม่หก
อะไร
ข้างหลังระวัง
เวลาเนี่ย
เอฟอะเอฟ ตัวสอง
ตายระวัง
ตายได้นะตายได้นะ
นะ
ตัวสองจะลอง หลังไอ้เต้นหลังหลัง
วาเลสเจโมเจโม ได้ได้มีการ
เก็บยังไงวะ
ปั๊ม
ก่อเต็ม
ปั๊มมาแล้วมันปั๊ม
เอามีออโรร่า
ปลาปลาตัวหนึ่งปลาตัวหนึ่ง
รอโยโตะก่อนโยโตะขอบ ขอบฟ้า เอา
เพิ่มเพลงอาเตะละ เอ้ยเอ้ยมันเล็งนี่มันเล็งนี่
สำหรับแม่ลูก
โทรศัพท์แล้ว
ออกมาทำเราออกไปปั๊ม
ออกไม่ได้
เออโยโตะตายเสีย ตาย โอ้ตาย
เออ ดูเจ้า
ทำไมอะไม่มีกรุ๊ปฮิว
เว็บตามรังไหม ช่วยแทงได้ดีเท่าไหร่
อ๋อ
หมด
คนเล่นมัน คนเล่นมันเฟี้ยวแล้ว
นี่นี่นี่ ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ได้ ปิดนะ
เดี๋ยวละ
ได้
ปิดก็จะเปรียบเลยครับปิดก็จะเปรียบเลยครับไม่เล่นนะแล้วเข้าไปในตายทำไมครับตายครับ
ดูดิ เว้ย
ออกมาแล้วไม่ออกโน ไฟนะไม่ออกโนไฟ
O R E L E
เอ้ยออกโน
โอ้ตายดิ ไม่ช่วยเลย ป่าไม่จะ เปิดเอาแล้วนะ
เอาละ
ไปนะไปนะ
มาอย่าง
มันอ่ะ ยิงจ่อเขานะ ขึ้นข้างบนละ
ตัวเดียวปะ
ตัวเดียวตัวเดียวนะ เลือดให้เขานะ
เอ้ยไม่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 เพื่อนมันมา
โอเค
มีน้ำตัวหนึ่ง กรอบม่วงเลย
ปลาขาว
เฮ้ยโดนสอง
โอ้ยยังแรงแรงแรงอ๋อ โอ้ยสวยนะ
เตะอะไรไปปั๊มเลือดให้นะเดี๋ยวปั๊มก่อให้เขานะ เขานะไม่ต้องกลัวปั๊มเลือด
น้ำจะตายโอ้น้ำมันติ
ไม่ต้องปั๊มหัวหน้าเล่นเลยหัวหน้า จัดการให้เรียบร้อยแล้ว แล้วไปกินแดงครับขอโทษทีครับหัวหน้า
อ๋อ เอ้ยน้ำ น้ำอยู่นี่มานี่ ตายแล้ว
เอามาเอามา
ไม่มียาปั๊มแล้ว
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าตาย
ตาย อุ้ย
เอ้ย
ผม เอ้ยเจ โอ้ยมามา
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ร้องปลอมอ่ะร้องปลอมก็ได้เว้ย
ตายสองแล้วเออ
รัด
โอ้
โอ้ยเราเราจะตายอ่ะ
ตายมี
ดูเด็ก หล่อ ไอ้ปล่อยปล่อยมันชุบปล่อยมันชุบปล่อยมันชุบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเอาคิวเพิ่ม เออ
เอ้ยโดน
อย่าอย่าจัดการ
วงจาร์ดวง
สอง
ให้
จาร์ด
เดี๋ยวการให้
เอาหาย
ข้างหลัง
อันนี้แรงสองนะ คนเรา
ไอเซนไปดูดิ
อ่ะตายตาย อื้อหือ
อันนั้นติอยู่อะ
สบายใจ
ไม่ไหวแล้ว
ลืมบอก
สบายใจเจิด
เอาอีกแล้ว
จะ